เออค่อยๆลูกเอ้ยค่อยๆให้น้องมุนเองเด้อลูกเด้อ จะครึ่งไว้ซื่อ เพิ่นก็อยากย่างอยู่ย่างมามานี่อึ๊บ อึ๊บ เอ้านิ้วได้แล้วนี่อึ๊บ อึ๊บโอ้ยตามกล้องแม่เลย อึ๊บ ไปย่างย่างย่างเพิ่นบ่ลืมเกิบแน่บ่ได้อะไรปลาลุงไงเนาะ บ่เคยใส่เกิบแม่ใส่เกิบให้ยามเฉยมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ คนย่างบ่เป็นแล้ว เฮ้ย เบิ่งยัง เฮ้ย มียังอ่ะลูก เฮ็ดยังนะ ฮะอุ้ย ลิ้นข้าวสารเป็นตุ้ยบ่อันนี้ บ่ลูก วินเอ้ย อุ้ยลิ้นข้าวสารเป็นตุ้ยแล้วนี่ป้าลุงเอ้ย คนน้อยๆลิ้นข้าวสารเป็นตุ้ยแล้วพูนพูน พูน พูน วินเนอร์ เฮ็ดหยังลูก โอ้
เออ
ย
เออห้องกระต้ม
เฮ้ย เฮ้ยลูก
แม่ตาย
ฮ่าฮ่าฮูฮูฮู พูนพูนกับข้าวสารน้ำมักขนาดปลาลุงเอ้ยเนาะโอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดียามยังแรงเด้อป้าลุง พูนเปิดภาพออกมากับพบพ่อกับจอมป่วน บ่ พบพ่อกับจอมป่วนดินข้าวสารอันนี้เต็มเทียงบ่แล้วอันนี้ข้าวสารไปตุ้ยเรามาเฮ็ดห่อข้าวต้ม หลานชายก็เป็นคนสะดินละบาทนี่ อุ้ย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  มาเด้อมาเด้อมีตุ้ยหายเลยลูก ตุ้ยหายเด้อ มีตุ้ยเอ้ยหายวินนะตุ้ย
เดินไปใส่เลยเด้อ
ปวนปวน
วินจะมาโถแม่เด้อลูกเด้อ
ปวน อุ้ยมีตุ้ยหายแล้วอันนี้ ปุ่นมีตุ้ยกะห่อข้าวต้มปลาลุงเอ้ยเนาะอยู่ครัวหกหกของเราคือเก่า นี่ มีในถั่วเหลืองแล้วก็มีข้าวปลาลุงเนาะแล้วก็มีหมู
อืม
เห็ดข้าวต้มใจหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาให้วินกินก่อน
เห็ดข้าวต้มให้หลานซ้ายเหยาะหลานซ้ายกินข้าวปลาลุงเอ้ยเนาะ
อืม
แดดมาได้ไหมตุ้ยเอ้ย แดดมาแล
เนี่ย้ไปโอ้เนี่ยไปก่อน
วเจ้าป่านี่ อุ้ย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 
อย่าไปอย่าไปลูกหลานอย่าไป
อย่ามาพี่อย่ามามีตุ้ยอย่ามาเดี๋ยวดูละ อย่ามาอย่ามา ปบฝนปลาลุงเอ้ยเนาะหากะสิหยุดเมื่อกี้นี่ฝนก็ได้
อืม
ดิ้นไปดิ้นมาตกไปตกมาอยู่เดียวหยุดเดียวตกอยู่จ้ะ ก็เลยกระลุกกุกกัวปลาลุงเอ้ยเนาะ ลุงตุงตัวอยู่นั่นมันนี่แหละ
ต้มก่อน
ห่อข้าวต้มก้อนว่าไม่ตุยวะเห็นบ่วิน หุ่นร้านก็สิเอาไปลิ้นนั่นนี่นะ
อืม
สบายดีแน่ไม่ตุ้ย
สบายดี <laughs> เอาต้มให้น้องนี่นะ
<laughs> อยู่ซื่อๆบ่ได้ปลาลุงเอ้ยมีแต่แนวเฮ็ดมีตุ้ยก็ได้แต่แนวอยากเฮ็ด เฮ้ยบ่วิน อันจอมป่วนนี่ก็พอแล้ว เมื่อเอาลานนี่ก็พอแห้งสามสองสามคนเอาผู้เดียว พูนพูนพูน
เออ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 ค่ะตั้มค่ะ
<laughs> อย่าลูกอย่า
ค่ะ
วิน
พอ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 ไปพูไปพูพูพู
ไปลูกไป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 
พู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 
ไปห้องเอ้ยไปให้เอ้ยนิวไปนิวไอ้นิวพาน้องลงไปย่างเลยลูก ห้องนิวไปใช้นิวเด้ นิวเอ้ย มาเอาน้องวินไปย่างแน่น้องวินอยากไปย่างแล้ว ห้องนิวไปลูกไปใช้นิวเด้ ใช้นิวอยู่ใช้นิวน่ะ ใช้เอ้ยนิวเลยลูก เอ้ยนิวอยู่ใส่ ฮะ ฮะ สบายดีป้าลุงเลยกว่าอันนี้เฮ้ยเอ้ย ไปกวนเมตุ้ยละบาดนี่เต็มมืออ่ะเนี่ย อุ้ย ทุทุ ทุกันทุ
ไปแม่ไปแม่ไปอยู่ไปแม่ไปแม่
ทุลูกทุ ทุ ไปนิ้วป้าน้องลงไปย่างไปลูกไป กวนไม่ตุ้ยบ่แล้วละบาดนี่ป้าลุงเอ้ยเนาะ โซ่ไม่ตุ้ยแหละนี่ เอาไว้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 ไปเด้อไปเด้อพูนพูนพูน พูน พี่บาทนี่ป้าลุงเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้ก็พาวินเนอร์ว่ายางเลยอันนี้บ่ฮึบฮึบ ฮึบอ่าเต้อ หมุนหมุนยางมาไว้มาไว้ มานะแม่พี่ลูก ฮึบฮึบก็ยังบ่เคยย่างปลาลุงเอ้ยเนาะยังเอ้า <laughs> ย่างนะแม่ลูก บ่อยากเหยียบขี้ดินอีกได้ตึม <laughs> ตึมตึมใช่ลูก ให้เอ้ยนิ้วพายางเอ้ยนิ้วพายางก่อนไป
มามา เอา เนี่ย
นิ้วพายางไป
จ้า มายังมา
เห็นไปสร้างซุปนะเฮ้ย พูนพูนเห็นเหยียบขี้ตมเด้อเด้อแล้วเหยียบขี้ตมเด้อ
แต่คือ
เออเออเพราะว่าพอแค่เห็ดทั้งนั้นน่ะมันสิเตยลงปลาลุงเลยเนาะ ก็เลยน้องวินเพิ่นก็เลยบ่ถนัด ติ๊บติ๊บติ๊บ เด้อ ฮ่า <laughs>
เอาไว้ลูก
ใส่ลูกเอาเอาน้องอ้อยหนามาทางพี่เลย เอาน้องอ้อยหนามาหาปลาลุงพี่มาไว้ อันน้องลุยฝากนั่นเออ มันมอนโพดว่าปลาลุงวะเนาะ ใช่เจ๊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  เจ๊เจ๊เจ๊
ให้มันผืดให้มันผืดแล้วก็น้องวิ่งอยู่ไปเองเลย
เออ เออต้องเฮ็ดผืดๆกว่านี้นะเอากาบมะพร้าวมาใส่ไปดูตึ้ม น่ะนะเก็บกาบมะพร้าวน่ะนะ
เอามาเจอ
เอามาใส่หูนี่แหละ
สิ่งนี้
อ่ะ โอเคเฮ็ดอันนั้นโพดปลาลุงเลยเนาะเฮ็ดต่ำลงโพด เพราะว่ามันสิต่ำทางนี้ โอเคไม่ใส่มา อ่าลองไม้บัดนี้ลองเบิ่งไม้ลองเบิ่งไม้ อึบ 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 อึบมันอยากย่างช่างอันนี้มันอยากแคนไว้อันนี้วะเออสบายดีป้าลุงนั่นแหละ
สบายดีป่าล
โดู
กวันนี้ถึงมาพบกับน้องนิวอีกแล้วกับน้องวิน
ย โด ยกับน้องวินเนอร์บ่ลูก
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เธอดังบ่เป็นไปต่อไปต่อเอา เอาย่างย่างเออจะครึ่งไว้ทางนั้นแหละลูกอะ
เอา
ลึบอึบเพราะว่าทางนี้ต่ำโพดเด้ปลาลุงไงเนาะพอแค่เฮ็ดต่ำโพด เออเออค่อยๆลูกเอ้ยค่อยๆให้น้องมุนเองเด้อลูกเด้อ จะครึ่งไว้ซื่อ เพิ่นก็อยากย่างอยู่ในปลาลุงไงเนาะแต่ว่า พอแค่เฮ็ดเตยโพด มาไว้ลูกไว้ ฝุ่นสี่เลย หมุนหมุนหมุน ยังมาจับน้ำเอื้อยแล้วบาดนี้ เอาเอา บ่เฮ็ดได้น่ะลูก วินเนอร์
ฮ่า ไปนี่
<laughs> แม่เอาใส่บ่ให้มันนั่นได้จะให้พวกแขกเฮ็ดให้ใหม่เด้อลูกเด้อ แขกเฮ็ดให้ใหม่เด้อ
จับพี่เจ้ากระจับพี่
เออเอาน้องจับเลยลูก
ไป เอาไว้
หาก็เริ่มอ่ามีแสงแดดหน่อยหนึงปลาดุงเลยเนาะ บดไปบดมาอยู่ อ่าล่มแล้ว
บ้าเกิดสิพายางเอา
เออสั่นแหละเออจับทั้งนั้นแหละลูกไอ้เจ้าน่ะให้น้องย่างเบิ่งดู
เนี่ย
พาน้องย่างมึงก่อน ย่างลูกย่าง ย่างย่าง อึบ อึบ อึบ
ไปเองเลยนะ
เอาไว้เอาไว้ ตรงนี้นิ้วยุ่งบ่ครบหัวน้องน่ะ บ่แม่นเนาะไปเลยแมงไหม เอาไว้ลูกปุ่นเพื่อนเพิ่นก็มานำเลยแม่น้อยปลาลุงเอ้ย อึบอึบ เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ มาได้ไหมลูก
เอาไว้ เอา หัวมา
พอแค่ว่าเสียให้ไหมอยู่ปะลุงเลยเนาะแต่ว่ายังบ่มีเวลาพอแค่ก็ได้
เอาเอาเอา
อึบอึบเอาขาสาดได้ปะนี่อึบอึบ มาดิมาดิ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยากมามานี่อึบ อึบ อ้าวนิ้วเลยนี่อึบ อึบโอ้ยตามกล้องแม่เลย อึบ ไปยังยังยังเพิ่นบ่ลืมเกิบแน่บ่ได้อะไรปลาลุงไงเนาะ บ่เคยใส่เกิบแม่ใส่เกิบให้ยันเปื้อน พูนเกิบก็ซื้อตีนเลยเอ้ยนิ้ว <laughs> หมุนออกหมุน ไปได้ไหมยัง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  ยังยังยัง อึบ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 ไปป้ารถลงนิ้ว หาหาเกิบมองให้ได้เลยลูก
เอายัง
บ่ไปได้อุ้ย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  พูด
ไปเว้ยแดง
เกิดหินเปื้อนมาเลยฮะ จ้าจ้าจ้า เอาแล้วเกิดเพิ่นอันนี้อย่าเพิ่นบ่ลืม เอาเกิดออกแล้วลูก
เอา ไป
เฮ้ย
ไปนะแม่
เฮ้ย มาไว้มานี่ เอาออกแล้วลูกห่างนั่นกะ เอ๊ยยังเพิ่นบ่เคยใส่เกิบเกิบน้อยกลัวปลาลงไงเนาะ เกือบน้อยกลัวเจ็บตีน มาลงมามานี่ ย่างมาย่างมาบ่ต้องเจ้ากันเลยเอ้ยนิ้วจ้ะนะเออเจ้าบ่เจ้ากันทางนี้มานั่งมานั่งห้องห้องทางพี่ลูก มาพี่ ลุกลุกลุกอึบอึบอ้า มาไว้
เออลูกไปเด้อ ปึ๊บปึ๊บปุ๊บ
เก่ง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 เอาย่ำออกมานี่ลูกละย่ำออกรถมานี่จ้ะนะ มาไว้อึบ อึบ อึบ นานอย่าลงดินแม่เลย เออเอาแม่ออกไปก่อนนิ้ว นี่แม่จะลงมาดินแม่เลยมาพี่ลูก มาย่างพี่น้ำที่ตำหัวเจ้าเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ย อึบอ่ะ
เอาหมักเรือ
อึบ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 
หลายแห่หมักเรือดิ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเลยฝนมาอีกแล้วผุนน้องไปเอาแม่เลยนิ้ว นิ้วเอ้ย
เมื่อกันนะแม่ แม่
เฮ้ย อุ้ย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  อุ้ยเฮ็ดเฮ็ดอันบอลหายจับบอลหายจับยางนะบอลยางนิ้วมึงเลยนิ้ว นิ้วเลยนิ้ว
จับปะเนี่ย
ว้า ไม่ควรบอกแค่ว่าสิเฮ็ดอันไม้อันนี้อยู่ทางกลางอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะบอกแค่ว่าสิเฮ็ดให้มีสองข้างเลยจะจับข้างในก็ได้บอกแค่ว่าบ่ลูก ฮะ ถ้าสิเอาไว้นั่นบ่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าอม อย่าอมเด้อลูกเด้อ หันภาพมาทางนี้ก่อนบาทนี่ป้าลุงเอ้ยเนาะเฮ้ย จ้า เอ้ยนี่นี่นี่ นี่ สบายดีเด้อป้าลุง สบายดีค่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยนะเอ้ยเมื่อแล้วไอ้นิวไปป้าแล้ว ไอ้นิวไปป้าแล้ว เฮ้ยลูก หืม เฮ้ยย่างนะแม่ลูก ยังบ่ลืมป้าลุงเอ้ยยังย่างบ่เป็นยูวินเนอร์นี่กา มา มาลูก เอ้ยนิวบ่สอนเนี่ยเอ้ยนิวเมื่อยเลย เอ้ยนิวขี้ข้านสอนคนบ่เป็นนี่ ใช่ ฮะ ใช่ใช่ลูกใช่เอ๊ะหน้าหมูแท้ เอ๊ะ เอาเอาเอาแบบแบหน่อยน่ะแบหน่อยน่ะ เห็นบ่แบหน่อยจ้ะน่ะ ให้แบเด้ บอกป้าลุงหน่อยใช้แบเด้ ใช้แบเด้ ฮะ ให้เด้อ เฮ้ย จ้าเอ๊ะ ไม่ยังบาดนี่ อือ อือไงลูก เฮ้ย เฮ้ย อือ อือ เฮ้ย บอกป้าลุงด้วย วินเนอร์ย่างบ่เป็นแล้วป้าลุงเอ้ย คนคนซัวนี่ บอก หืม <laughs> บอกป้าลุงในคนชั่ว คนชั่วเลยใช้ใช้บอกป้าลุงในลูก ใช้ให้ยุนเด้ ให้ยุนเด้ลูก ฮะ ให้ยุนเด้อันย่างให้ป้าลุงเบิ่งในบัตรหนึ่งไปลูกไป ย่างป้าลุงเบิ่งไป ใช่ว้ายสบายดี ใช้ใช้จ้าเอเด้จ้าเอเด้จ้าเอ งอแงเด้อป้าลุง เบิ่งหยังฮะ แงนเบิ่งหยังนี่บาทนี่พี่พี่พี่จ้า เอ้ยจ้า เฮ้ยเป่ายัง เฮ้ย ใช้ใช้กับกาบดิ ใช้กับกาบดิลูกฮะ ฮะ กับกาบดิ กับกาบดิ บอกป้าลุงลูกพ่อบุญมาบ่มันนี่บอกป้าลุงเลยลูก วินเนอร์กินฮอดพ่อบุญแล้วป้าลุงเอ้ยอ่ะลูกค่ะ เอากินตึกตักเลยคนเก่งเลย เอ้ยคนเก่งคนเก่ง คนเก่งเลย ใช่บาทนี่ เบิ่งยังบาทนี่ ฮะ แนมยังลูก ลูกแนมยัง เฮ้ย ใช่ อุ้ย แนมยัง ใช่ลูกอุ้ย ใช่ จ๊ะ ให้ยังปากให้หน่อยนะให้ยัง ให้ยังปากให้หน่อยนะ หึ บอก เป็นยังวินเป็นยังวินเบิ่งยังอะนะ ใช่บอกป้าลุงหน่อยสิดูสิบอกป้าลุงหน่อยลูก อยู่ใช้อยู่ใช้ ใช้ใช้นุกเด้ ใช้นุกเด้ ไปย่างไปลูกไป บ่ย่างซ้ำอันนี้ป้าลุงเอ้ยว่าสิให้ย่างคือน้องวาสนากับบ่ย่างซ้ำอันนี้ <laughs> โอ้ย บ่ลูก ป้าป้าอยู่อันนี้ หืม ใช่ ทำได้เฉยจุกจุก อย่าไปอย่าไปอีกอย่าไปอีกอ่ะ อ่ะอย่าไปย่างมานี่ ย่างมานี่ ย่างมา ย่างมา มาพี่มา มาเมย์มา มาเมย์มา ย่างมาลูก ย่างจ้ะ ใส่ ย่างจ้ะ มามาย่างมาย่างมา ย่างมาย่างมาย่างมา แล้วให้พ่อแขกตัดออกอีกก่อนพี่น้องเลยเนาะผักคือว่าอะไรพ่อแขกยังเสียดไม่อยู่ปลาลุงเลยเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเตย แขกเตยลงแมงนิ้วมัดเอากินกับปลาลุงเลยเนาะใช่ลูกดิ มาไว้มาไว้ ยืนอยู่เฉยอันนี้ ยืนอยู่เฉยมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ คนอย่างมาเป็นแล้ว เฮ้ย เบิ่งยัง เฮ้ย มียังอะไรลูก ฮะ มาเด้อไปเด้อผู้แขกมาเลยผู้ผู้แขกมาเร็วแขกมาเร็ว แขกเอ้ยแขกเอ้ยมามาย่างมาลูกบ่ย่างได้ปลาลุงไอ้มือเพิ่นจับอยู่ผู้ ให้จับอยู่พี่อันบ่จับ เบิ่งย่างลูกนะ ปลาเมื่อปลาจะปลา ปลาเมื่อปลาคันบ่ย่างนะปะ แม่นเพิ่นเหยียบมันหญ้ามันเย็นบ่เลยใดเพิ่นบ่ย่าง ฝุ่นฝุ่นยองอยู่ตีนกัน ฝุ่นฝุ่น ฝุ่น มันเปลี่ยนบ่ลูกมันเปื้อนบ่ ลูกบ่อยากเหยียบขี้ดินบ่แล้วจังมาเหยียบเนาะสะเนาะ มันแห้งก่อนเนาะลุงเนาะ มันแห้งก่อนเนาะ แม่มาเด้อใช่ โอ้ยหายซะเด้นี่ หายแล้วหายแล้วจะจับจะจับ หายแล้วป้าลุงเอ้ยอันนี้ ป้าป้าผู้ป้าเมื่อป้าเมื่อป้าจะป้าเขาแค่เขาแค่มาแล้วไป มาไปใส่ เด็กนอนเดี๋ยวบอกโอ้ยงอแงละป้าลุงเอ้ยพูดพูด ไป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  ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วเด้อป้าลุงเด้อ ไปพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงจ้ะ นี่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 บอกป้าลุงก่อนบอกป้าลุงก่อนใช่ เฮ้ยบอกป้าลุงดู บุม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 ใช่ ใช่บ๊ายบายเอาบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายรุ่นอยากนอนแล้วบ้านนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะหาก็นอนเถื่อเดียวนึง โดยไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้แมงนิ้วกาซิลาเด้อป้าลุงไว้พบพ่อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้พาวินเนอร์มาย่างกับบ่ย่างซ้ำ บ่ลูกหึ โดยไปแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบอกป้าลุงเลย สบายดีพูดอยากนอนแล้วไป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 ค่ะ